สวัสดีครับ Welcome to HaZenTech Technical Program by Sensei เช่นเดิมนะครับผมและใน mission ของคลิปวิดีโอนี้ จะแนะนำการถอนการติดตั้งโปรแกรม Windows 10 กันครับผม ซึ่งของ Windows 10 นะครับ จะขอบอกไว้ก่อนว่าจะมีทั้งหมด 2 วิธีนะครับผมวิธีที่ 1 ก็คือการลบผ่าน Control Panel ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่ Windows 7 แล้วนะครับผม หรือพูดง่ายๆเราสามารถดูเป็น guideline ที่ใช้ในการถอนโปรแกรมของ Windows 8.1 และ Windows 7 ย้อนหลังกับ Windows 10 ไปได้ด้วยนะครับผม ส่วนอีกหนึ่งที่นะครับจะเป็นการลบผ่าน System Setting นะครับหรือ All Setting ที่จะเป็นหน้าเมนูที่เพิ่มขึ้นมาในของ Windows 10 นะครับผมซึ่ง Windows 10 กับ Windows 11 เนี่ยจะลบคล้ายๆกันก็คือเข้าผ่านที่หน้าของตัว All Program ได้นะครับผมโอเค All Program นี่เป็นภาษาไทยนะ ถ้าอีกอย่างนึงเขาเรียกว่า All Setting โอเค เราไปดูวิธีการลบกันเลยดีกว่านะครับผม อันดับแรกผมจะขอแนะนำการลบผ่าน Control Panel ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นฐานเนาะน่าจะมาตั้งแต่ Windows 7 และ Windows 8.1 ด้วยนะครับผม ก็คือให้ไปที่ Control Panel ครับ ถ้าเพื่อนๆมี Control Panel อยู่ที่หน้า Desktop แบบนี้ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยง่ายมาก แต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ให้ไปช่อง Search นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Control Panel ก็ได้ครับ Control Panel ก็เปิดแอปนี้ขึ้นมาได้เหมือนกันครับผม เหมือนกันนะ หน้าจอหรือตรงนี้ค้นหาและเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาที่ Control Panel เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมให้สังเกตหน้าตาตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า uninstall โปรแกรมอยู่ แต่ถ้าใครที่เข้ามาแล้วหน้าตรงนี้เป็นไอคอนเยอะๆ ให้สังเกตที่ขวามือบนจะมีคำว่า view by อยู่นะครับ ให้คุณคลิกไปหนึ่งครั้งแล้วเลือกให้หัวข้ออยู่ด้านบนเหมือนของผม แค่นี้หน้าตาเราจะเหมือนกันแล้วครับผม โอเค จากนั้นกลับมาที่หน้าเดิมเจอคำว่าโปรแกรมอยู่เนาะ ตรงนี้ให้คลิกที่ uninstall โปรแกรมได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาเสร็จแล้วก็จะเจอหน้าโปรแกรมที่เราติดตั้งเอาไว้ในเครื่องนั่นเองเราก็ดูว่าโปรแกรมไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้งาน หรือจะดูจากวันที่ที่เรา install ก็ได้นะครับ แต่วันที่ที่ install เนี่ยเขาบอกไว้ก่อนเลย ถ้าโปรแกรมนั้นมีอัปเดตมันเปลี่ยนวันที่ด้วยครับผม โอเค เพราะฉะนั้นเราจำชื่อโปรแกรมจะดีกว่า ก็สมมติโปรแกรมนี้ถ้าวิธีจะลบนะครับ ก็คลิกไปที่โปรแกรม จากนั้นคลิกคำว่า uninstall ได้เลยครับ เมื่อคลิก uninstall ก็จะปรากฏหน้าของการ uninstall โปรแกรมขึ้นมานะครับ แต่ว่าหน้านี้แต่ละโปรแกรมจะไม่เหมือนกันครับผม บางโปรแกรมก็ลบได้เลย บางโปรแกรมก็ถาม yes no okay หรือบางโปรแกรมก็จะขึ้นบอกแบบนี้ให้กด remove ซ้ำอีกทีหนึ่งแบบนี้ครับผม ซึ่งถ้าเกิดผมสอนติดตั้งโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ต่อจากนี้เนาะ ผมก็จะสอนวิธีการลบโปรแกรมนั้นออกด้วย เพื่อที่จะให้เป็น all in one จบในคลิปเดียวครับผม โอเค ตรงนี้คือการลบตามปกติมีแค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ การลบผ่าน Control Panel แต่สำหรับใครที่ไม่มีหน้า Control Panel แล้ว นั่นก็คือ Windows 10 ตัวใหม่ๆเลย แล้วก็ตัว Windows 11 ที่เป็นตัวใหม่ๆอีกเช่นกันนะครับผมก็ Control Panel จะถูกนำออกไปแล้วนะครับ ก็ให้มาที่ช่อง Search ครับผม และพิมพ์คำว่า add And remove โปรแกรมก็ได้ครับผมตรงนี้เลยถ้าเราพิมพ์ก็จะขึ้นแบบนี้ ก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะสู่หน้าของการโชว์โปรแกรมเลย ซึ่งหน้านี้จะเป็นข้อดีก็คือโปรแกรมที่เราติดตั้งนะครับ ผ่าน App Store นะครับผมจะสามารถกดเอาออกได้ในตรงนี้ครับผม เพราะว่าหน้า Control Panel จะไม่มีปรากฏแอปของใน Store นะครับ จะปรากฏแค่แอป EXE ที่เรา install ตามปกติกัน ในหน้านี้เราสามารถลบแอปที่เราติดตั้งจาก Store ออกได้ด้วย เช่นกันครับผม แล้ววิธีการลบนะครับ อันนี้ก็ไปที่โปรแกรมที่ต้องการจะลบ ผมจะใช้ชื่อโปรแกรมโปรแกรมเดิมนะครับ หน้าตาจะได้เหมือนเดิม ก็คลิกไปหนึ่งครั้ง จากนั้นคลิกคำว่า uninstall แล้วจะมี pop up เด้งกันมาอีกครั้งหนึ่งให้คลิกคำว่า uninstall อีกรอบหนึ่งครับผมพอคราวนี้ก็จะเป็นหน้าโปรแกรมในการ uninstall ของแต่ละโปรแกรมนะครับ ผมก็อย่างที่บอกแต่ละโปรแกรมขึ้นหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับผม ถ้ามีอะไรให้ตอบก็ตอบ yes ตอบ no ตอบ delete ทั้งหมดเลยครับผมพยายามตอบใช่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าในกรณีลบไฟล์นะครับ จะไม่มีอะไรที่จะต้องคิดมาก แต่ในกรณีลงอ่ะ ถ้าเราตอบ yes ทั้งหมดอาจจะมีปัญหาอย่างเช่น เพิ่มโปรแกรมอื่นขึ้นมาทั้งที่เราลงโปรแกรมเดียวครับผม โอเคครับผม mission ในวันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ และถ้าเกิดผมค้นพบทิปเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ มันง่ายขึ้น ผมจะนำมารวบรวมไว้ในช่องนี้ เช่นเดิมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ